รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางกับลีลาที่เป็นตัวคุณ ลีลาเฉพาะตัว ดูแลกันและกัน แตกต่างไม่เหมือนใคร พบกับลีลาของเขาทั้งสอง ใน ลีลา ฮอลิเดย์
สวัสดีครับ เชฟชุมพลยังคงเดินทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับลีลา ฮอลิเดย์ การเดินทางร่วมไปกับเราในครั้งนี้ จะสร้างความประทับใจให้กับเชฟชุมพลมากน้อยแค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ
สนับสนุนโดย ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ผมและคุณนิรุตยังคงพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวในแบบพรีเมียม ทั้งที่พัก อาหาร และบริการ เรายังคงเดินทางในแบบลีลาเฉพาะตัว ลีลาฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ เป็นศาลเจ้าของโชกุนที่นี่เรียกว่าโชโทกุนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าข้างในเนี่ยสวยงามมากๆ แต่จะสวยงามแค่ไหนตามผมไปดูเลยครับ เชิญครับ ฝนจะตกนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าผมว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับแต่เขาบอกว่าเสาเนี้ยที่ตั้งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็เป็นประตูแรกหรือว่าเป็นเสาแรกซึ่งก่อนจะไปสู่ศาลเจ้านั่นเองข้างในจะน่าดูน่าชมแค่ไหนตามผมไปชมพร้อมๆกันข้างในได้เลยครับ
ศาลเจ้าโทโชกุแห่งนี้ถือเป็นศาลเจ้าที่สำคัญที่สุดของเมืองนิโก้และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้โทกุงาวะอิเอยาสุโชกุนคนแรกของตระกูลโทกุงาวะผู้เปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นในอดีตจนได้รับการยกสถานะให้ท่านอยู่ในระดับเดียวกับเทพเจ้า และสถานที่แห่งนี้คือสุสานที่ฝังร่างของโชกุนโชกุงาวะอิเอยาสุ โดยมีความเชื่อกันว่าโชกุนท่านนี้จะคอยปกป้องชาวเมืองนิโก้ตลอดไปถึงแม้ตัวท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ช่วงหน้าเราจะพาเชฟชุมพลไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ
สนับสนุนโดย Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา Elite Holiday ดูแลกันและกัน
ผมและคุณนิรุตยังคงพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวในแบบพรีเมียมทั้งที่พักอาหารและบริการ เรายังคงเดินทางในแบบลีลาเฉพาะตัวลีลา ฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ เราพาเชฟชุมพลเดินทางต่อมาที่วัดอาซากุสะ เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญที่สุดในโตเกียว และเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมทองคำ ซึ่งวัดนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก จะสวยงามแค่ไหนไปติดตามกันครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ใจกลางวัดอาซากุสะนั่นเองนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าเซนโซจินะฮะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองมีความสวยงามแล้วก็สมคำเล่าลือจริงๆเอาเป็นว่าผมต้องรีบไปขอพรประตูขุมทรัพย์ข้างหลังผมก่อนแล้วก็เข้าไปไหว้พระดีกว่าเพื่อขอพรเชิญตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับที่นี่เขาบอกว่าโคมตรงนี้เป็นโคมสมบัตินั่นเองท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ ท่านผู้ชมมีมังกร สวยงามมากเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันดีกว่าเชิญครับ
ควันจากกระถางธูปขนาดใหญ่ตรงกลางวัดแห่งนี้มีความเชื่อว่าถ้ารับควันติดตัวมาจะทำให้โชคดีมีสุขครับ นอกจากความสวยงามของวัดอาซากุสะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชม ความเลื่อมใสศรัทธาต่อเจ้าแม่กวนอิมทองคำก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ผู้คนเข้ามาที่วัดนี้อย่างไม่ขาดสายเช่นกัน ด้านหน้าวัดแห่งนี้ยังมีถนนคนเดิน มีร้านขายของที่ระลึก และมีขนมแบบญี่ปุ่นให้เลือกซื้อมากมาย เชฟของเราไม่พลาดแน่นอนครับ
เก่าแก่มากนะผู้ชม
หลังจากนั้นเราพาเชฟชุมพลเดินทางขึ้นเรือเพื่อรับประทานอาหารพร้อมชมบรรยากาศสองฝั่งของอ่าวโตเกียว จะสวยงามแค่ไหน ติดตามชมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรือที่เราจะไป dinner กันนี้ก็ออกจากท่าเรียบร้อย ซึ่งจะมุ่งหน้าไปสู่อ่าวโตเกียว บรรยากาศพลบค่ำแบบนี้ผมว่าต้องกินอาหารอร่อยแน่นอนครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรือได้ล่องมาจากแม่น้ำสุบิดะนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรือก็มาถึงผมว่า ต้นอ่าวโตเกียวแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวนี้เนี่ยกำลังพลบค่ำสวยงามมากๆครับ แล้วอาหารอยู่บนเรือวันนี้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่อารมณ์วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบทานเล่นปาร์ตี้กันแบบสบายๆนะครับท่านผู้ชม แล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากๆเลยเนี่ยตอนนี้ผมนั่งอยู่ว่าโอ้โหในบริเวณในอ่าวโตเกียวเนี่ยแสงสีนะฮะเห็นอีกมุมหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมว่าสวยงามมากๆครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะชิมไปแล้วพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศของอ่าวโตเกียวแบบ กันเองกันเองสำหรับคืนนี้นะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นเกาะโอไดบะนะครับ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ได้ข่าวว่าเขาเอาขยะเนี่ยมาถมเป็นเกาะ แล้วสร้างเป็นแหล่งช้อปปิ้งใหม่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองใหม่ของโตเกียวเลยก็ว่าได้ ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมมีเห็นไกลๆเนี่ยมีชิงช้าสวรรค์สวยงามด้วยเห็นกลมๆที่เป็นโดมเนี่ยเขาเรียกว่าตึกฟูจิทีวีนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรายการทีวีโอ้โหผมคุ้นเคยด้วย เพราะว่าเจ้าของตึกนี้นี่เองท่านผู้ชมนี่ที่เป็นเจ้าของไอรอนเชฟประเทศไทย
บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองโตเกียว เต็มไปด้วยแสงไฟที่มีสีสันสวยงามเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองแห่งนี้เลยครับ ช่วงหน้าเราจะพาเชฟชุมพลไปที่ไหน ติดตามชมกันนะครับ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ดูแลกันและกัน ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ผมและคุณนิรุตยังคงพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวในแบบพรีเมียม ทั้งที่พัก อาหาร และบริการ เรายังคงเดินทางในแบบลีลาเฉพาะตัว ลีลาฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ใจกลางของกินซ่าเลยนะครับซึ่งทุกท่านทราบดีว่าในแหล่งกินซ่านี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เป็นแบรนด์เนมอาหารการกินที่ขึ้นชื่อการช้อปปิ้งในคืนนี้จะเป็นการเดินทางช้อปปิ้งเป็นทริปสุดท้ายสำหรับการเดินทางในวันนี้เอาเป็นว่าตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
กินซ่า ถนนสายช้อปปิ้งชั้นนำของโลก ใครที่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นไม่ควรพลาดเลยครับ และถ้ายิ่งเป็นนักช็อปด้วยคงถูกอกถูกใจกันแน่นอน เพราะมีร้านค้าแบรนด์ดังๆชั้นนำของโลกมาตั้งอยู่ที่ถนนแห่งนี้ให้คุณเลือกซื้อได้สบายเลยล่ะครับ มาถึงกินซ่าทั้งที เชฟชุมพลขออนุญาตคุณผู้ชมไปเดินช้อปปิ้งก่อนนะครับ เชฟชุมพลมากับรายการลีลาฮอลิเดย์ทั้งทีมีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ
ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีเมนูอีกเมนูหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นเห็ด มัตสึตาเกะนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำคู่กับปลา ฮามาจินะฮะ ซึ่งวันนี้ทำเมนูง่ายๆเพื่อจะได้รสชาติปลาและเห็ดล้วนๆก็คือ เมนู ปลาทอดกระเทียมพริกไทยนั่นเองครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชี เอาละ ภาษาไทยก็บอกว่า3เกลอนั่นเองท่านผู้ชมพริกไทยใส่ลงไป นะครับ ตามพริกไทยนะครับแล้วก็ รากผักชี อ้าวในเมื่อมาถึงญี่ปุ่นทั้งทีท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะขาดไม่ได้กระเทียมพริกไทยรากผักชีผมนี่ ท่านผู้ชม เติมวาซาบิลงไปด้วย มันเผ็ดทั้งพริกไทยแล้วก็เผ็ดทั้งวาซาบิเลยนะฮะ ผมก็จะเอา ใส่น้ำมันลงไป นะฮะ ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมเจียวกระเทียมนะฮะ กระเทียมได้ที่แล้วผม ใส่กระชอนรอง ปลาท่านผู้ชม พอหนังกรอบ แล้วเอาทั้งสี่ด้าน ข้างในผมต้องการจุยซี่อยู่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าข้างหนังในกรอบมาก มีกลิ่นวาซาบิด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทอดให้กรอบท่านผู้ชมครับพอเห็ดเริ่มสุกแล้วเอาน้ำมันตักออกให้เหลืองได้ที่ ท่านผู้ชม เอาละพอตั้งกระทะกลับที่เดิมนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมคั่วตัวนี้สุดท้ายเพื่อจะเตรียมเสิร์ฟได้แหละ ใส่ลงมา ตรงนี้นิดนึงนะฮะเปิดไฟเบาๆแค่นั้นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ใช้ตัว ต้นผักชี ใช้ต้นผักชีใส่ลงไป ท่านผู้ชมผมแนะนำให้หยอดน้ำปลาไปนิดเดียวแค่นั้นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย ท่านผู้ชมครับตัวนี้เราชิ้นนะครับ ใช้ตัวเห็ด นะครับเสร็จแล้วกระเทียมท่านผู้ชม กระเทียมโรยข้างบน นะ วางไปข้างๆนี้ ตบสุดท้ายท่านผู้ชม ตัววาซาบิวางคู่กับเลมอน โอ้โหท่านผู้ชม
ทริปนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมเดินทางของ Image Holiday ลีลาวดี Holidays และ Elite Holidays ร่วมเดินทางไปกับเรา โดยเราได้รังสรรค์มื้อพิเศษ พร้อมคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ โดยเชฟชุมพลครับ
บริการประทับใจ นะครับ แล้วก็เป็นกันเอง
ที่พักหรูสบาย สะดวกสบายแล้วก็นอนหลับสบายทุกคืนเลยค่ะ
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา Image Holiday ประเทศไทย แล้วคุณจะรักเรา ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Elite Holiday ดูแลกันและกัน อีกระดับของการท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบ high-end เส้นทางชมธรรมชาติและเมืองมรดกโลก เดินทางวันที่ 30 ธันวาคมถึง 4 มกราคมนี้กับเรา Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่โคม และร่วมถวายโคมเพื่อเป็นพุทธบูชา เต็มอิ่มกับการแสดงศิลปวัฒนธรรม พร้อมชมการแสดงโขนสุดอลังการ เพลิดเพลินกับการจับจ่ายสินค้าที่หลากหลาย สว่างไสวไปกับแสงสีและโคมไฟ อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 14-16 ธันวาคมนี้ ณ เขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี